บ้าก็ให้มวยเซียนตึงแชมป์สองบาช่องจริงมวย ยี่สิบสี่ แล้วกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม หรือ วัน หนึ่งสามสาม ศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด กติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งผสม เอ็ม เอ็ม เอ ซัดน้ำน้ำเน้นเนื้อเนื้อมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันไปเลยนะฮะไปกันคู่ที่ ห้า พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เพชรเขากระโดงลูกเจ้าแม่สายทอง ฝั่งแดง มวยซ้ายเข่าในเหนียวหนึบหนึบฟอร์มล่าสุด แพ้น็อกเจออายุเอลฟคาดาวิ ฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนน ส่วนตัวผมชอบเอลฟคาดาวิหนุ่มมอร็อกโกจากเอเลียกัมกาลีมวยไทยทีมม้ามืดกำยำกะหายกว่านะฮะ คู่ที่ หก พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหนุ่มเมืองอุทยานธรณีโลกฝั่งแดงฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนเจอซามาดาคาซานอฟ ฝั่งน้ำเงินดาวรุ่งวัย สิบเก้า น้องใหม่จากอุซเบกิสถาน เป็นคู่เลขขึ้นป้ายภาคอินเตอร์ ONE ลุมพินี หนึ่งสามสาม ส่วนตัวผมชอบชาติพยัคฆ์มวยเข่าจอมบ้าบุขาลุยขวางหน้า คว้าคอโยนแทงบิดเหลี่ยมดีกว่านะฮะ คู่ที่ สิบ พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้ม หรือซ้ายเจ้าน้ำตาฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะน็อกเจอมาจิสคาลิมีฝั่งน้ำเงินหนุ่มอิหร่านทีมมาดี้ซาตู ฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนน ส่วนตัวผมชอบฤทธิเดชมวยฝีมือเปิดเกมเตะซ้ายเบิ้ลหน้าฟันศอกห้าวดุดันกว่านะฮะ คู่ที่ สิบสอง มวยคู่เอกสุดท้ายของค่ำคืนนี้พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ทั้งคู่นะฮะ ป้อมเพชรผ่านทองยิมหรือป้อมเพชร พี เค แสนชัย มวยไทยยิมฝั่งแดงฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเจอเกเกลอร์ทอมจากสกอตแลนด์ทีมอาบดินคอมแบทเซนที่ซิลส์มวยไทยฝั่งน้ำเงินฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนสูงยาวหลักเหลี่ยมแน่นเหมือนกันทั้งคู่มุมส่วนตัวผมชอบป้อมเพชรมวยซ้ายได้เข่าเหลี่ยมจับตียัดไส้ปลายแข็งแกร่งกว่านะฮะชอบคู่ไหนสนใจคู่ไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ